วันนี้ก็พบกับลุงเจอีกเช่นเคยกับเรื่องเล่านิทานชาดก ว่าด้วยพระมหาชนก ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ครั้งเมื่อพระราชา จะสละราชสมบัติออกบวช และได้เรียกอมาตย์เสนาบดีต่างๆว่าพระองค์จะเจริญสมณะ เพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วเวลาการต่อมามหาชนประชุมกันที่พระลานหลวง ไม่เห็นพระราชาจึงกล่าวว่า พระราชาของพวกเราไม่เหมือนองค์เก่าเสียแล้ว พระราชาทรงมีจิตที่ไม่พัวพัน ในกามทั้งหลาย น้อมใจ ไปในวิเวก ระลึกถึงเหล่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ผู้คุ้นเคยในราชนุกูล ทรงดำริว่าใครหนอ จะบอกสถานที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ประกอบด้วยคนมีศีลเป็นต้น ผู้หากังวลไม่ได้เหล่านั้นแก่เรา การนั้นพระราชาเสด็จลงจากบัลลังก์ทรงเปิดหน้าต่าง ด้านทิศอุดร หันพระพักตร์ไปทางทิศอุดรประนมมือไว้เหนือพระเศียร ทรงนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระองค์ทรงเจริญสมณธรรมอยู่บนปราสาท จนเวลาล่วงเลยไปถึง4 เดือน พระหฤทัยของพระองค์ก็น้อมไปใน บรรพชาอย่างยิ่ง พระราชนิเวศปรากฏดุจโลกันตนรก ภพทั้งสามปรากฏแก่พระองค์ เหมือนถูกไฟไหม้พระองค์มีพระหฤทัย มุ่งเฉพาะ แต่บรรพชา ทรงจินตนาการว่าเมื่อไรหนอ การเป็นที่ละกรุงมิถิลา ซึ่งประดับตกแต่งดังนิภพแห่งท้าวสักกะเทวราชนี้ แล้วไปสู่ป่าหิมพานต์ทรงเพศบรรพชิตจะมีแก่เรา ได้ยินว่า พระมหาสัตว์บังเกิดในกาลนั้น คนมีอายุ10,000 ปีเสวยราชสมบัติ 7,000 ปี ได้ทรงบวชในเมื่อพระชนมายุ เหลืออยู่ประมาณ 3,000 ปี เมื่อจะทรงบวชได้เสด็จไปในคารวาสวิสัย4 เดือน แต่การที่ ได้ทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงที่ประตูราชอุทยาน ทรงดำริว่า เพศแห่งบรรพชิตประเสริฐกว่าเพศแห่งราชานี้ เราจะบวช จึงตรัสสั่งราชบุรุษผู้รับใช้เป็นความลับว่า เจ้าจงนำผ้าย้อมฝาและบาตรดิน อย่าให้ใครรู้ ราชบุรุษนั้นได้ทำตามรับสั่ง พระองค์โปรดให้เรียกเจ้าพนักงานภูษามาลา ให้ปงเกศา และพัดมสุ พระราชทานบ้านสวยแก่ภูษามาลา แล้วโปรดให้กลับไป ทรงนุ่งผ้ากาสาวพัสผืนหนึ่ง ทรงห่มผืนหนึ่งทรงผ้าที่พระอาสาผืนหนึ่ง สวมบาตรดินในถุงของพระอังสา ทรงทานพระกรสำหรับคนแก่ ที่นั่น เสด็จจงกรมไปมาในปราสาทด้วยปัจเจกพุทธลีลาสิ้นวันเล็กน้อย ทรงแปล่งอุทานว่าโอ้ บรรพชาเป็นสุขเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นสุขอันประเสริฐ พระองค์เสด็จประทับอยู่ในปราสาทนั้นตลอดทั้งวัน วันรุ่งขึ้น ทรงปรารถนาจะเสด็จลงจากปราสาท ในเวลาพระอาทิตย์ขึ้น พระนางศรีวลีเทวีตรัสเรียก สตรีคนสนิท700มาทรงรับสั่งว่า เราไม่ได้เห็นพระราชาของเราทั้งหลายล่วงมาได้ถึง4 เดือนแล้ว วันนี้เราทั้งหลายจะพากันไปเข้าเฝ้า พวกเธอทั้งหลาย พึงตกแต่งด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวง แสดงเยื้องกายที่มีกิริยาอากรอาการล่าเริง ทูลขับร้อง อย่างสตรีเป็นต้น ตามกำลังแต่ละคน พยายามปลูกพระองค์ให้ด้วยเครื่องผูกคือกิเลส แม้นพระเทวีก็ทรงประดับตกแต่งพระองค์เอง แล้วเสด็จขึ้นปราสาทพร้อมกับสตรีเหล่านั้น โดยทรงคิดว่าจะเฝ้าพระราชา แม้นทอดพระเนตรเห็นพระราชาเสด็จลงอยู่ ก็ทรงจำไม่ได้ ถวายบังคมพระราชาแล้วประทับอยู่ณที่ควรข้างหนึ่ง ด้วยทรงสำคัญว่า บรรพชิตนี้ จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาถวายพระโอวาทแก่พระราชา ฝ่ายพระราชาเสด็จลงจากปราสาท พระเทวีเสด็จขึ้นไปยังปราสาท ทอดพระเนตรเห็นพระเกศาของพระราชา มีสีดุจปีกแมลงภู่ แล้วห่อเครื่องราชอาภรณ์จึงตรัสขึ้นว่า บรรพชิตนั้นไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระราชสามีที่รักของพวกเรา มาเถิดท่านทั้งหลายเราทั้งหลาย จงทูลวิงวอนพระองค์ให้เสด็จกลับ จึงรีบเสด็จลงจากปราสาทตามไปทันพระองค์ที่หน้าพระลาน เมื่อไปถึงพระเทวีพร้อมด้วยสตรีทั้งปวงเหล่านั้น กราบทูลว่าพระองค์ทรงทำการอย่างนี้เพราะเหตุไร พระเทวีทรงคร่ำครวญติดตามพระราชาไปอย่างน่าสงสารยิ่ง ครั้นนั้นทั้งพระนคร ก็เอิกเกริกโกลาหล ชาวเมืองทั้งหลายกล่าวว่าได้ยินว่าพระราชาของพวกเราทรงบวชเสียแล้ว พวกเราจะได้พระราชาผู้ดำรงอยู่ในยุติธรรมปานนี้แต่ไหนอีกเล่า แล้วต่างร้องไห้ติดตามพระราชาไป พระนางศรีวลีแม้จะทรงคร่ำครวญอยู่ ก็ไม่อาจทำให้พระราชาเสด็จกลับมาได้ ทรงคิดอุบายอย่างหนึ่งจึงเรียกมหาเสนา คุดมาเฝ้า แล้วตรัสว่า ท่านจงจุดไฟเผาเรือนเก่าศาลาเก่า ในส่วนทิศเบื้องหน้าที่พระราชาเสด็จไป จงรวบรวมหญ้าและใบไม้นำมาสุมให้เป็นควันมากๆในที่ที่นั้น มหาเสนาคุตได้ทำอย่างนั้น พระนางศรีวลีเทวีเสด็จกราบทูลความว่าไฟไหม้กรุงมิถิลา ขอให้พระราชาเสด็จดับไฟเถิด พระองค์เสด็จออกไปโดยไม่เหลียวแลพระนครที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่ พระองค์มีความวิปฏิสารเพราะความละอายนั้น มาเถิดพระองค์โปรดสั่งเหล่าอมาตย์ให้ดับไฟเถิด พระราชาตรัสกับพระนางพระเทวี เธอตรัสอะไรอย่างนั้นความกังวลด้วยของเราใดมีอยู่ ความกังวลนั้นด้วยเอาของนั้น เพลิงเผาผลาญอยู่ แต่เราทั้งหลายหาความกังวลไม่ได้ เมื่อกรุงมิถิลาถูกเพลิงเผาผลาญอยู่ ของอะไรอะไรของเราไม่ได้ถูกเผาผลาญเลย เราไม่เห็นสิ่งของส่วนตัวของเราแม้แต่น้อยอย่างหนึ่งที่ถูกเผาผลาญ พระราชาทรงตรัสเช่นนั้นแล้วพระองค์ได้เสด็จออกทางประตูทิศอุดร พระเทวีทรงคิดอุบายอย่างหนึ่ง ทรงตรัสสั่งอมาตย์ทั้งหลาย พวกท่านจงแสดงเหตุการณ์เป็นเหมือนโจรปล้นฆ่าชาวบ้านและปล้นแว่นแคว้น อามาตย์ก็ได้ทำตามพระกระแสรับสั่ง คนทั้งหลายถืออาวุธวิ่งไปมา ที่เบื้องหน้าเป็นราวกับว่าถูกปล้น ลดน้ำคลั่งลงไปทั่วตัว เป็นราวกับว่าถูกประหัตประหาร อยู่บนแผ่นกระดาน ราวกับว่า ตายเพราะถูกฟาดฟัน ต่อหน้าพระราชา มหาชนทูลพระราชาว่าพวกโจรปล้นแว่นแคว้น ฆ่าประชาชนของพระองค์ทั้งทั้งที่พระองค์ ยังดำเนินพระชนอยู่ พระราชาสดับดังนั้น มีดำริว่า เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่จะไม่เกิดโจรปล้นทำลายแว่นแคว้นเลย นี่เป็นการกระทำของพระนางศรีวลีเทวี แม้นพระราชาตรัสอย่างนั้นแล้ว มหาชนก็ยังติดตามพระองค์ไปอยู่นั่นเอง พระราชามีพระดำริว่า มหาชนเหล่านั้นไม่ปรารถนาจะกลับ เราจะให้มหาชนนั้นกลับ เมื่อพระองค์ทรงดำเนินไปได้ครึ่งทาง พระองค์ทรงหยุดพักประทับยืนอยู่ที่ทางใหญ่ ตรัสถามอมาตย์ทั้งหลายว่า ราชสมบัตินี้ของใคร อมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าของพระองค์ พระราชาทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลาย จงลงราชทัณฑ์แก่ผู้ที่ทำรอยขีดนี้ขาด ตรัสแล้วทรงเอามือลากเป็นเส้นรอยขีดขวางทาง ใครๆไม่สามารถทำรอยขีดของพระราชา
พูดพอประมาณไม่มุสา
ผู้มีพระเดชานุภาพได้
ถ้อยคำของผู้ที่แท้
ทรงขีดขวางไว้
เป็นธรรม
แม้พระเทวีเสียวลีก็ไม่ทรงสามารถทำรอยขีดนั้นให้เลือนหายได้
นก เป็นถ้อยคำที่ พระมารดาได้พิจารณา
ทอดพระเนตรเห็นพระราชาหันหลังเสด็จไป
พระ มาว่า
ไม่สามารถจะกล้ำล่ำให้ได้ พระเทวีทรงล้มขวางทางใหญ่เกือบกลิ้งไปมา ทำลายขีดนั้น แล้วเสด็จไป มหาชนเข้าใจว่าเจ้าของรอยขีดนั้นได้ทำลายรอยขีดแล้ว จึงพากันไปตามมรรคาที่พระเทวีเสด็จไป พระราชาทรงบ่ายพระพักตร์เสด็จไปป่าหิมวันตประเทศทางทิศอุดร ฝ่ายพระนางเสวลี พาเหล่าเสนาพลทั้งปวงตามเสด็จไปด้วย พระราชาไม่อาจที่ทำให้มหาชนกลับได้ เสด็จไปสิ้นทางประมาณ60 โยชน์ ในกาลนั้นมีดาบสรูปหนึ่งชื่อนารถะ อยู่ที่สุวรรณคูหา ในหิมวันตประเทศ ให้เวลาล่วงไปด้วยสุข เกิดแต่ฌานอันสุปริยุต ด้วยอภิญญาห้า ล่วง7 วัน ก็ออกจากสุข เกิดมาแต่ฌาน ได้กล่าวอุทานว่าโอ้เป็นสุขเป็นสุขอย่างยิ่ง ดาบสนั้นตรวจดูสัตว์โลก ด้วยทิพย์จักษุ ว่าใครๆในพื้นที่ชมพูทวีปแสวงหาสุขนี้มีบ้างไหมหนอ ก็เห็นพระมหาชนก ผู้พุทธอาคร จึงคิดว่าพระมหาชนกนั้นเป็นพระราชา ไม่สามารถจะยั้งมหาชนราชนิพพาน มีพระนางศรีวลีเป็นประมุขให้กับพระนครได้ ข้าราชบริพารนั้นเพึงทำอันตรายแก่พระองค์ เราจะถวายโอวาทแก่พระองค์ เพื่อให้ทรงสมาทานมั่นโดยยิ่งโดยประมาณ จึงไปด้วยกำลังฤทธิ์สถิตอยู่ในอากาศ ตรงเบื้องพระพักตร์พระราชา กล่าวอุสาหะให้พระองค์ว่า ความกึกก้องของประชุมชนใหญ่นี้ เพื่ออะไรนั่น ใครหนอมากับท่าน เหมือนเล่นกันอยู่ในบ้าน สมณะอาตมาขอถามท่าน ประชุมชนนี้แวดล้อมท่านเพื่ออะไร พระราชาตรัสตอบว่า ประชุมชนนี้ตามข้าพเจ้า ผู้ละพวกเขาไปในที่นี้ ข้าพเจ้าผู้ล่วงสีมาคือกิเลสไปเพื่อถึงมโนธรรม กล่าวคือญาณของมุนีผู้ไม่เกื้อกูล แก่เหย้าเรือน ผู้เจือด้วยความเพลิดเพลินทั้งหลาย ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ท่านรู้อยู่จะถามทำไม ดาบสกล่าวว่าเพื่อต้องการให้พระราชาสมาทานมั่นว่า พระองค์เพียงแต่ทรงสรีระนี้ จะสำคัญว่าเราข้ามพ้นกิเลสแล้วหาได้ไหม กรรมคือกิเลสนี้ จะพึงข้ามได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็หาได้ไหม เพราะยังมีอันตรายอยู่มาก พระราชาตรัสว่าข้าพเจ้าได้ปรารถนาเฉพาะซึ่งกามทั้งหลาย ในโลกมนุษย์อันบุคคลเห็นแล้วก็หาไม่เลย ในเทวโลกอันบุคคลไม่เห็นแล้วก็หาไม่ อันตรายอะไรหนอจะพึงมีแก่ข้าพเจ้า ซึ่งมีปกติอยู่เพียงผู้เดียว ดาบสเมื่อจะแสดงอันตรายทั้งหลายแก่พระราชาจึงกล่าวว่า อันตรายมากทีเดียวคือความหลับ ความเกียจคร้าน ความง่วงเหงา ความไม่ชอบใจ ความเมาอาหาร ตั้งอยู่ในสรีระอาศัยอยู่ พระราชาตรัสถามดาบสนั้น ทรงตรัสถามว่า ข้าแต่พราหมณ์ท่านผู้เจริญ พร่ำสอนข้าพเจ้าดีหนักหนา ข้าพเจ้าขอถามท่านพราหมณ์นี่แหละ ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเป็นใครหนอ ดาบสกล่าวว่า ชนทั้งหลายรู้จักอาตมาโดยนามว่า นาลทะ โดยโคตรว่ากัสสปะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกับชาดกว่าด้วยพระมหาชนกในตอนหน้า สำหรับในวันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้สวัสดีครับ